พาไปดูแก๊งตบทรัพย์ครับโดยการใช้รถยนต์เข้ามาพยายามทำการเฉี่ยวชนรถที่ตกเป็นเหยื่อนะครับเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับดังนั้นต้องระมัดระวังรวมถึงเราด้วยนะครับในฐานะพลเมืองดีถ้าไปเห็นเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่ทำไว้ได้ก็คือการถ่ายคลิปเก็บไว้
ครับ
แต่คลิปนั้นก็กลับกลายมาเป็นการเกิดเหตุสำหรับผู้ที่ถ่ายคลิปเก็บไว้ครับเพราะเนื่องจากว่ารถยนต์ที่ทำหน้าที่ในการเลือกเหยื่อและไปพยายามทำให้เหยื่อพุ่งชนที่เราเรียกว่าแก๊งตบทรัพย์เนี่ยกลับมาพุ่งชนรถของเธอจนเกือบคว่ำเลยทีเดียวครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะครับของนางสาวสมปรารถนาเฉลิมวงศ์ซึ่งเป็นชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เห็นรถกระบะสีขาวคันนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆครับ เขาไปกับแฟนหนุ่มของเขาคือนายวัชรสารนะครับกำลังขับรถตามกระบะสีขาวคันนี้ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองสองห้อง ใช้ความเร็วตอนนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับพยายามขับหนีครับ คันกระบะสีขาวนี่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นเหตุการณ์ว่ากระบะคันนี้ไปเบียดรถคันหนึ่งที่มีสภาพค่อนข้างเก่าแล้วก็ให้รถคันนั้นพยายามตกช่องทางด้านซ้ายไปก่อนที่จะมีรถอีกคันหนึ่งวิ่งมาชนท้ายของรถ พอไปชนท้ายของรถเท่านั้นแหละครับก็มีพฤติกรรมคล้ายกับแก๊งตบทรัพย์เลยครับ คือเกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อนบนถนนเส้นนี้ฮะเข้ามาเรียกทรัพย์สินแทนที่จะเรียกประกันเข้ามาเคลียร์เพราะรู้ว่ากับรถคันเก่าๆที่มีสภาพที่ถูกชนท้ายเนี่ย ปรากฏว่าไม่น่าจะมี ประกันเพื่อมาเคลียร์ครับก็เลยจะเรียกเป็นเงินสดแทน อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมแก๊งแก๊งตบทรัพย์นะครับสุดท้ายครับรถของนางสาวสมปรารถนาตามไม่ทันเพราะว่าระหว่างที่รถของเธอแซงขึ้นไปเนี่ยก็ถูกกระบะสีขาวคันที่อยู่ในคลิปเลยครับ พุ่งเข้าชนท้ายจนกระทั่งเกือบพลิกคว่ำครับ เนี่ยฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดเมื่อเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาภายหลังจากเกิดเหตุ คุณสมปรารถนาพร้อมกับแฟนหนุ่มก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บ้านไผ่ไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับระหว่างที่เรากำลังติดตามรถคันคันหนึ่งอยู่ที่เห็นพฤติกรรมในการตบทรัพย์ ขับตามไปตามไม่ทันสุดท้ายโดนรถคันนั้นแหละครับวนกลับมาชนท้ายเขาให้ ล่าสุดครับนางสาวสมปรารถนากับแฟนหนุ่มก็พาผู้สื่อข่าวไปชี้ร่องรอยการชนบริเวณท้ายรถนั่นนะครับโดยกระบะที่ต้องสงสัยชน พร้อมกับเปิดเผยว่าจากพฤติกรรมค่อนข้างมั่นใจว่ากระบะคันนั้นเป็นแก๊งตบทรัพย์ครับแล้วก็จะเลือกเหยื่อที่สภาพรถค่อนข้างเก่าหรือว่าคนขับรถเป็นผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าง่ายถ้ารถสภาพค่อนข้างเก่าอาจจะไม่มีประกันครับ แล้วง่ายต่อการข่มขู่ด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้ถือว่าน่ากลัวและเป็นอันตรายอย่างมากนะครับต่อผู้ที่ใช้รถใช้ถนนก็เลยอยากจะฝากเตือนประชาชนให้ระมัดระวังคุณสมปรารถนาบอกว่าหากเจอแบบนี้รีบแจ้งตำรวจทันทีครับ
ว่าใช่ ส่วนตัวหนูหนูหนูคิดว่าใช่เพราะว่าเหตุการณ์มันเหมือนมากแล้วแล้วคนแล้วคนลุงคนที่โชคร้ายอ่ะคือเขา คือเหมือนเหมือนเขาจะหาเหยื่อที่ที่เป็นรถที่เก่าๆที่ไม่มีประกันอะไรประมาณนี้ค่ะพี่เหมือนจะไป นี่หนูคาดแค่นี้นะส่วนตัวหนูอ่ะไม่ได้หวังว่าให้เขามามาชดใช้อะไรเกี่ยวกับรถหนูคือรถหนูอ่ะหนูหนูซ่อมเองได้แต่คือหนูอยากรู้ว่าทำไมเขา ไม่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 จอดดูพวกหนูหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะพี่หนูหนูคิดแบบนั้นจ้ะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
ชนท้ายเขาจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุรถเขาเกือบพลิกคว่ำเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ลงมาดูแม้แต่แอะเดียว
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจเลยว่าเนี่ยแหละเป็นพฤติกรรมของแก๊งตบทรัพย์ที่สุดท้ายแล้ว เขาขับตามไปเนี่ยรู้นะว่ามีคนตามมาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
อืม อืม
น่าจะสงสัยแล้วว่าคนเหล่านี้อาจจะไปฟ้องร้องได้
อืม
ก็เลยตามมาจัดการอีกทีหนึ่งโดยการชนท้ายเขาให้นะครับ
ครับ
แล้วก็หลบหนีไป
อืม
เอาตำรวจเขาก็แนะนำครับวิธีรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับหนึ่งคือพยายามตั้งสติ อย่าไปขับรถชน
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เหมือนจะทำง่ายครับแต่สุดท้ายพอมันอยู่ในเหตุการณ์แล้วมันยากเหลือเกินนะครับแต่เอาล่ะต้องตั้งสติก่อน แต่ถ้าหากชนแล้วทำอย่างไรต่อไปเขาบอกชนแล้วอย่าเพิ่งลงจากรถครับ ให้โทรหาตำรวจ ถ้าไปในทางหลวงก็ให้โทรหาตำรวจทางหลวงที่หนึ่งหนึ่งเก้าสาม
ครับ
หรือถ้าเป็นการสัญจรไปมาตามท้องถนนก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ควรเรียกคู่กรณีเนี่ยไปเจรจากันที่โรงพักที่ใกล้
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเจรจาแล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยกันด้วยการจ่ายเงินเพราะนั่นเข้าข่ายเลยครับว่าหลงกลแก๊งตบทรัพย์แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
นะครับให้ตำรวจช่วยจัดการอันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับตำรวจเขาแนะนำมาครับ
ครับ โอ้ในกรณีอย่างนี้เนี่ยก็คืออาจจะไม่มีประกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องเจรจาค่าเสียหายกันนำไปสู่การจะถูกหลอกลวงได้
อืม
แต่ถ้ามีประกันโทรหาประกันกริ้งเดียวให้ประกันจัดการจบเลยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ